สวัสดีค่ะ SP พรพร Family กับ ดอกแคคตัส บานสวยๆ วันนี้เก็บ ภาพคลิปวิดีโอมาฝากค่ะ มาชมกันนะคะ นี่อันนี้คือ ดอกบานดอกใหญ่แล้ว ดูต้นเขาค่ะ อันนี้ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งดอกเขาจะเป็นแบบนี้ อันนี้มีหนึ่งดอก แล้วก็มีอีกหนึ่งดอกค่ะ เห็นชัดไหม วันนี้ก็ เห็นดอกบานสองต้น ก็เลยเก็บภาพมาชม มาให้ชมกัน ก็เก็บภาพดอกแคคตัสมาให้ชมกัน ก็จบคลิป ไว้แค่นี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ